สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้นายฮ้อยซี8นะครับป้าพีพาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือโคกสี1นะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเฮานะครับเปิดทุกวันศุกร์พอของดี
ไปสายเจ้าว่าตัวพี่เจ้าว่าตัวพี่
กำลัง นี่นะครับจัดกล่อง ครับสี สุดยอดเลยนะครับใต้ตัวเดียวคุ้มค่าเลยมื้อนี้จะเบิ้งหลายตัว ฟังไว้หลายวันไหนคม 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาท ตัวใดนะครับสีนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับสี <laughs> ครับ
ผมพรีเซนเตอร์
ครับผู้ใดมองหาอนาคตพอพันธุ์นะครับ 65,000 ปรากฏว่าไข่กระดำไปอวัยวะเพศกระดำนะครับ
ว่ามีตำหนิหยังบ่
ครับ นี่
มีตำหนิว่าสู่กล้องวะ
กะกาเนี่ยจักหน่อยนะครับขั้นอยากได้ของดีขันของถือมันก็สิมีตำหนิ
มีตำหนิว่าสู่กล้องวะ
<laughs> สวยๆเลยนะครับ
ว่าตอนนี้มีตำหนิบางเดียวอยากอายกล้องวะ
ผู้ใดสายพอพันธุ์ไว้
ยังอีก
คมเพิ่น
ยังอีก นักเลงดิมือเนี่ย
หางกันใหญ่นะครับ
ว้าย
ว่าราคาก็ลองคุยกันเบิ่งนะครับ ต่อได้เบิดมือเพิ่นว่า นะครับ หมูผมมันจึงว่ามันว่าบ่สนพอนะครับมันว่าบ่สนพอขอให้งาม แล้วก็นี่เอาหนึ่งโตนะครับ ตัวนี้ก็รอลงมาหน่อยกว่าน้อยหนึ่งนะ
ตัวนี้36,000ครับ
หลายเป็นเลย 36,000นะครับตัวนี้36,000 บาทต่อรองได้
หมูน้อยนั่นตัวละ27,500
1 2 3 4 4 โต
ห้าตัวครับ
5 โต27,500ราคาห้องไว้นะครับ
ตัวนี้ 29อยู่นี่ครับ
อ๋อตัวนี้สีเข้มก็มู29นะครับ
ที่ตัวนั้นตัวละ27,500
27,500เดี๋ยวผมขอท้ายรอบๆนะครับเดี๋ยวสิขอ มือนี้ว่าสีแดงดีนะครับสีแดงเป็นกล้อง ดีครับ ตัวละ 27,500 บาท ตัวนี้ ลงมาหน่อยนะครับนี่ครับว่า ทีมงานปอหอหอยคมเพิ่นนะครับ ชุดนี้ 27,500 บาทนะครับ 27,500 บาท หนึ่งสองสองตัวนี้สามตัวหันหน้านะมาเยอะนี่นะครับสี่ตัว กับตัวนี้ตัวหนึ่ง กับงัวก็สิสูงอยู่ประมาณ130ฮอด135 เซนนี่นะครับชุดนี้ งัวหนุ่มๆทีมงานพอฮอนะ ตัวนี้29,000นะครับ29,000ราคายับขึ้นมาแน่ ไอ้คมอีแม่นี่แม่นบ่ อีแม่นี่หลายปานไหนครับ24นะครับ24 24,000 บาท มือแรงไปหนองกรุงต่อบ่
ไปครับไป
ไปนะครับหาพี่น้องสนใจกับเดี๋ยวผมจะฝากตัดต่อคลิปไว้ฐานนะครับเดี๋ยวกลางเว้นนี่ก็สิได้เบิ่งหานั่นเพิ่นแรงต้น เพิ่นก็สิไปต่อสนามหนองกรุงนะครับมื้อนี้2นัด
ออกจากนี้แล้วก็ไปเลยแล้วครับ
ครับผม ถึงว่าขึ้นรถบ่กลับบ้านก็ ไปต่อนะครับ ไอ้คมผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องไว้นะ
087
087
2144
2144
638
638นะครับหอยคมเป็นลูกพ่อฮ้อเนาะ
แมนครับแมน
ขอบคุณหลายๆมือแรง กับ
เอาเบอร์โทรแม่เราให้ละเพราะว่าห้ามือ ผมไม่ได้
ครับผมแม่ท้องได้มาบ่หลายนะแม่เนาะ ได้มาจักตัว ตัวเดียวแขนๆเลยนะแม่ ครับห้องไว้หลายปานใดแม่นี่
ห้องไว้23
23นะครับ 23,000 บาท คลิปนี้เบิ้งงัวหนุ่มงัวสาวหน่อยๆนะครับ 23,000 บาท หูแวงน้อยหนึ่งหูไปถึงอย่างนั้น มือแรงไปหนองกรุงบ่แม่ อ๋อผู้พาไปสิไปบ่วุ <laughs> ครับผม สาวๆสูงประมาณ140 เซนนะครับ140 เซน แม่ต้องผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
087
087
433
433
2318
2318นะครับขอบคุณแม่ต้องหลายๆเนาะ น่าจะเบิดในสนามเนาะแม่บ่แน่มือแรงอาจจะพอกัน ครับผมนี่พอพัน อนาคตพอพันสวยๆนะครับตลาดนี้งัวหนุ่มงัวสาวสิหลายนะครับ งัวหนุ่มงัวสาวสิหลาย ครับตัวนี้ แดงดีนะ
เขากำลังถือเกี้ยวอยู่
แดงดีไข่ดำปลายหำดำนะครับ
เกี้ยวอยู่ไปก่อเขาเอา
ตัวนี้ห้องไว้หลายบันไดอาเนี่ย
35,000ครับ
35,000นะครับแม่นคู่นี่ปะ
35,000
อ๋อคู่นี้วางหันเห็นซ้นกันอยู่นะครับ นะครับ คู่นี้70,000 บาท
แม่นั่นต้อง5 เดือนแล้วล่ะ37,500แม่มันแม่ตัวนี้
อ๋อแม่ตัวนี้ นะครับเดี๋ยว เบิ่งแม่มันให้ลูกนะครับห้อง37,500ว่าซั่น <laughs> นะครับ นะครับลูกมันแดงๆวางหันนะครับลูก สูงประมาณ155นะครับ155เซนชุดนี้ก็สิอยู่ประมาณ140เซน ครับ ตัวละ 35,000 บาท แม่สาวแม่นบ่ป่ะ แม่สาวแม่นบ่ อ๋อบ่แม่นของไปสะดวกให้เบอร์โทรทาง YouTube บ่
080
080
0139
0139
117
117คุณพ่อหำนะครับเด็ดๆเลยแม่ให้ลูกดีครับนะครับแม่ขาวปุ๊บลูกแดงเลย ชุดหนึ่งนะครับ สวยๆใส่น้อยๆเนาะ แดงๆนี่หลายบันไดพอ
ครับผม อยู่24,000 บาทครับ
อ๋อห้องไว้ 24,000 บาทนะครับ
ครับผม ราคาเดียวกันหมดเลยสามตัวนี้
อ๋อ 1 2 3 3ตัวนี้ 20,000 ตัวนี้ก็ 24,000 บ่
ครับ
นะครับ นี่ครับงัวต่างสีใส่ต่างกันแต่ว่าราคาตัวแม่อีกต่างหากนะครับ ตัวแม่ถือกว่าตัวผู้ ครับ ตัวนี้นะเป็นเลี้ยงนะครับสำหรับคนทุนหน่อยบ่เน้นสี ชุดนี้ 24,000 บาท นี่ก็สิสูงอยู่ประมาณเพียงเอิกนะครับ140 เซน ว่าน่าจะขวบปีแล้วนะครับขวบปี ชุดหนึ่งวันนี้งัวหนุ่มงัวสาวเขามาหลายนะครับ สีแดงปึ๊ดเลยนะครับ อุ้ย ช่วงนี้เป็นเสียวหลังเสียวหลังอยู่นะครับ <laughs> จะดวงให้เบอร์โทรมาป่ะ
ครับต้องระวังหลัง
ครับ
เอาไปทางพูดด้วยกันเนาะ
ครับผม
บอกให้ถนัดเข้ากล้อง
ครับผม
ครับผมให้ได้อยู่บ่เดี๋ยวเนาะ
ครับเบอร์หยังครับ
0950
0950
8180
8180
68
68นะครับคุณพ่อ
วันครับ
วันนะครับขอบคุณหลายๆที่ให้ทายถ้ำนะครับ มีตัวหนึ่งนะครับ ใส่งัวขุน ห้องไว้หลายเป็นไดนี่
93ครับ
23กับหนาแก่แล้วนะครับหนาแก่พร้อม
อายุได้แล้วไปคุณสมบัติอยู่
อายุได้ กับ23พี่น้องบอกว่าให้หางัวตัวละ15,000ให้หนาแก่ หายากอีหลีนะครับบ่มีดอกนะครับใส่นี่ที่ว่า เป็นงัวเกินปีแล้วสิมีงัวราคา15,000นี่ อีสานเฮานี่หายากเลยบอกเลยว่าหายากนะครับ ก็ ครับเดี๋ยวเด้อเอ้ยแป๊บหนึ่ง ครับตัวนี้ก็สัตว์ไป20,000กว่าแล้วนะครับ มันก็สิปีกว่าเนาะงัวใส่นี่ปีกว่า นะครับแต่ว่าถ้าใส่น้อยลงมานี่ได้แท้นะครับได้แท้นี่แต่ว่า มันก็เป็นงัวไทยหน่อยแม่ลูกเนาะ แม่ลูกชุดเก่าที่เฮาไทยกันอยู่ไอ้
642
โคกสี2นะครับเอามาโคกสี1คู่นี้หลายปานใด
ไปหนีหาที่ตรง
25คือเก่านะครับ25นี่ครับราคา25นี่ถอดแม่ถอดลูกก็สิเหลือประมาณ เฉลี่ยก็ตัวละ 12,500 นะครับ ผู้ใดสำหรับผู้ใดมักไทยหน่อยนี่ประมาณนี้แหละราคาบ่แห้งนะครับ วันนี้มาผู้เดียวคือมากับตา
มากับตา
มากับตานะ คุณหลายๆอายขอเบอร์โทรฝากพี่ฝากน้องนะ
065ครับ
065
065
065
8247
8247นายห้อย
6ครับ
ฟุกนะครับเก่ง มือแรงไปใส่ต่อมือแรงเขาน้องกรุงปะ
บัวครับไป
อ๋อ
คอนเสิร์ตครับ
อ๋อ
ไปงานแม่
คุณหลายๆนะ มาแล้วนะครับงวนสาว
แมนแยกโลกมันออก
แยกลูกออกเมื่อกี้มันนมยังไข่อยู่นะครับ
แมนครับน้องยังไข่อยู่ครับแมน22ครับแม่ลูกแรก
22นะครับ 22,000 บาท ลูกแรกลูกสองพี่น้องเอาไปเตรียมผสมเองนะครับ
ตัวดีหูนิสัยดี
เอาไปแป๊บเดียวก็สิได้ผสมแล้วนะครับงัว แยกมือนี่บ่ลูกมันนี่แยกมาแต่อ๋อแยกหลายมือแล้วนะครับ เสียดายนะสูงอยู่ประมาณ140 เซนนี่นะครับ
เท้าห้องเท้าหอนแล้ว
เจ้าห้องเจ้าหนอย่าแต่กินดีๆแล้วก็สิอ้วนขึ้นนะครับ เอาไปใส่พอเลือดลอยไว้นะพี่เอก
โอ้ยใส่ได้แล้วครับ
ครับ
สั่งได้
สวยๆนะครับ ตัวนี้เหรอพี่
นี่ ราคาขายเก็บหาครับตัวละเก็บหา3ตัวนี่
3 ตัว 1 2 3
ครับครับผมนี่ตัวละ17,500ครับ
17,500 บาทนะครับ
แมนครับแมนได้โบด
ใส่นุ่มๆถ้ามาหางัวสาวนี่ต้องมาหาพี่อเนกนะครับทุกสนาม
7,500ครับพอเศร้า
ครับ สาวๆหน่อยๆ 17,500
ตัวเดียวกับตัวละ8ดี สีดีโตดี หนังดี
บดให้นะครับนี่ตัวหนึ่งนะ17,500
ครับที่เพียน500กันสามตัวนี่ครับ
สามตัวนะครับสามตัว17,500 บาท
นี่ครับสามตัวตัวละ17,500
ครับสามตัวนี้นะครับหนึ่ง
ครับเอาสี่ตัวตัวละ15,000ครับบัดนี้
อ๋อ เดี๋ยวได้พี่ ครับ
นะครับ
สี่ตัวตัวละ 15,000สี่ตัว60,000นะครับ
ครับผม แมน
สี่ตัว60,000
60,000กับสี่ตัว
เงินแสนนี่ตั้งฝูงได้เลยนะพี่อเนกนะ
แมนครับ
ได้เกือบหกตัว
ก็อีก60,000ก็ได้แปดตัว
<laughs>
นั่นแหละครับ
แบบ
นั่นแหละสบายเลยบัดนี้ สบายเลยเฮ็ดจั่งใดก็ได้
ว่าพี่อเนกมันติดเชื่องอยู่นะครับ ผมเคยถามเจ้าของเพิ่นมาเอ้าพี่อเนกว่าพี่อเนกมันคือเชื่องเพิ่นว่าถ้าตัวใดมันขี้ดื้อก็บ่ซื้อนะครับเพิ่นว่านะครับ เพราะจับยากบายยากเพิ่นก็สิบ่เอานี่ครับ
ตัวละ15,000ครับ
15,000 บาทสี่ตัว
30,000เนี่ย
มาเลือกเอามาเบิ่งเอาได้นะครับตลาดร้อยเอ็ดตลาดบ้านหัน ตลาดโคกสี1บางเทื่อกับโคกสี2พี่อเนกก็สิไปนะครับมื้อนี้หนึ่ง8 ตัวนะครับ8 ตัว พี่เนกผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
08
08 6
6 8
8
5 5 5
5 5 5
3 2 8
3 2 8นะครับ
ครับผมติดต่อได้ครับอันนี้ว่า
งัวสาวนะครับงัวสาว
มินิ แล้วก็แม่จ้ามแยกลูกนี่สาวสองขายได้ครับ
ครับผม
มีตัวเดียว
เอองามอยู่ดอกใช่ก็ได้
ครับผม มีได้มาตัวเดียวนะครับมือนี้
ตัวเดียวครับ
สวยๆเลย ห้องไว้หลายเป็นไหนพอนี่
ห้องไว้40,000นี่แหละล่ะ
40,000นะครับ40,000ยืนเฉิดดีครับ สูงประมาณ150 เซนนะพอเนาะก็ เพียงหน้าผากผมเลย เป็นว่าแม่สาวบ่พอ
นะสาวอยู่ล่ะสาวแข
แม่สาวสาวอยู่นะครับ
วออกพอดีแขวกำลังสิพ่อทับกำลังสิพ่อทับแขวขึ้นบ่ทันเพียง
เขียวออกพอดีนะครับ เขียว นี่ครับ
เบิ่งแถวมันพร้อม
นี่เขียวกำลังขึ้นนะ
จังที่ได้เสื่องอยู่เดือนนี้เดือนหน้าบ่เกินนี้ดอก
เอาไปฮะเตรียมใส่พอดีๆไว้เลยนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งส่งงวด
ทีมงานพอมีได้มาบ่หลายตัวนะครับมัน
เอามาอย่าง
พอมีผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะป่ะ
062
062
996
996
8119
8119นะครับหอยมี
ยังมีผู้เก่านี่ละ
ครับผม
ห้ามพูดจ้า
สติงเล็ด
ครับ
6 เดือน
พ่อทองสาเดือน สูงบ่ต่ำกว่า160เซนนะไงนะผมสูง160เซน
162
ถ่วมหัวผมเลยนะครับถ่วมหัวผมเลย ปรากฏว่าได้ของแถมอีกนะไงนะ
6 เดือน
6 เดือนท้อง
ติงเล็ด
ขาถกขาถอน
ประกันขาตก ครับ
ประกันหมดครับตำหนิ
ไม่ต้องห่วงนะครับเจ้านี่เพิ่นเก็บเงินอยู่สนามนี่แหละพี่น้องมาเห็นได้เจ้าของตลาดหุ้นส่วนกันเนาะ
เจ้าของตลาด
ห้องไว้หลายปานไหนครับ
ห้อง50,000
57,000 บาทในท้องเป็นหยังก่อเพาะลูกพ่อหยัง
สติงสอหย่างสติงเลส
สติงเล่
สติงเลส
น่าจะแมนสติงเล่โตที่
ของหมอโตะไหม
ครับผมเคยผสมโตอยู่บ้านไว้รอบสองอยู่ไอ้สติงเล่ผมมักสีลูกมันนะครับ
แต่ว่าลูกมันเห็นและเด้ มีตัวหนึ่งเอาไว้น้ำหมู่อ้ายเพิ่น
ครับผม <laughs>
นางแบบเตี้ยของหัวมา
คนก็งามงัวก็งามนะครับ
นางแบบเตี้ยของหัวมาเอาหันหน้าพี่
อ่ะ เตี่ยก็งา นี่ครับ สวยๆผมว่าถ้าเป็น นี่ครับมันให้ลูกแดงดีดีลูกสติงเล่จนผมมักจนผมได้ผสมอยู่ในคอกไว้นะครับมักสี
ได้ท้องลูกตัวที่สอง
ลูกโตที่สองในท้อง
ตัวแรกงาม
ครับเจ้าของตลาดเพิ่นนะครับ ลองเบิ่งนะครับพี่นะอ้าวใหญ่ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องไว้นะ
084
084
511
511
5439
5439นะครับในห้อย
หอยทุ่น
ทุนนะครับ ท้องสติงเล4 เดือน เต็มกล่องเลยนะ
ดีครับหนังดีครับ
หนังดียกดีพร้อมนะครับ โอ้โหนะครับเจ้าของรูปได้คำได้ห้องไว้หลายบันไดก็ได้เนี่ย
23,500ครับ
23,500 บาทนะครับ23,500 บาท ว่า บ่ทันหอด ขวบปีดีนะครับนี่ประมาณ130 เซนนะครับพ่อเพียงเอิก หนุ่ม ตัวนี้เด้
นี่35,000ครับ
35,000ตอนนี้ราคาแห้งยี่หลีนะครับซาโลเล่35,000หายากโดนๆเดี๋ยวพอเตือนหนึ่งนะในตลาดซาโลเล่เพราะว่า ตอนนี้
แก่แล้วความขุนแล้วครับ
ครับ ปิดมันแน่น้อยหนึ่งเพราะว่ามีหนองนะครับปิดเป็นเลมันขุนขึ้นไว้ สวยๆเลยนะมัน ครับไอ้ผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
096
096
087
087
3565
3565นะครับ
แต้มนะครับ
นายฮ้อยแต้มนะครับขอบคุณหลายๆ
ครับ
ครับ
ให้ขายขึ้น
มันไปไหนยัง
ต่อรองกัน
มันไม่ห้อยนี่ห้อยเตะหัวเสียมันก็บ้ามันด้วย
<laughs> ห้องไว้ตัวละหลายปันไดพอนี่
ตัวละ34,000
อ๋อ34,000กำลังต่อรองกันเดี๋ยวนะพ่อนะ
ต่อรองได้หรือได้เนี่ย
ลดได้แน่ๆนิด
ฮะ มะขาว
ๆงัวขวบปีกว่าๆนะครับงัวขวบปีกว่าๆ
ถ้าไปซื้อคืนเอาก็ได้ดอก
ของควายหยังควายเนี่ย
ก็ต้องใส่
พอท้องใสนะครับเอามาสองตัวแขนๆเลยเนาะพ่อ
มาสองตัวแข็ง
ละ30,000กว่า
โอ้ไปได้พ่อ
สวยๆเลยนะอยู่บ้านไหนพ่อ
บ้านโคกสร้างตำบลเชียนนี่แหละ ปีเขา
ครับ เขตใกล้ๆนะครับว่าปี บอระบือหน้าเสือกสนามหลายเนาะพอนะฮอดสารคาม ผมว่าเป็นจังหวัดที่มีสนามงัวหลายที่สุดในประเทศไทยเนาะจังหวัดสารคาม ลองนับเบิ่งเดี๋ยวนี่ มีเกือบทุกมือจังหวัดสารคามเนาะ เพราะ
มีเหยียบทุกตำบล
ครับมีเกือบทุกตำบล ครับ ร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นเฮานี่นะครับ สะดวกให้เบอร์โทรทาง YouTube บ่พ่อ ครับผมเบอร์หยังพ่อ
090
090
349
349
7970
7970นะพ่อขอบคุณหลายๆนะครับ ครับผมสำหรับงัวหนุ่มงัวสาวมื้อนี้นะครับเข้ามาหลาย ครับตัวทางหลังเป็นงัวงามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายฮ้อยซี8ก็ต้อง ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าสนามหน้านะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายฮ้อยซี8นะครับขอบคุณหลายๆครับ